มันจะมีคนฮู้กับว่าในหมู่เนี่ยว่าประเทศไทยเขามีน้ำมันนักขนาดไหน ประเทศไทยมีน้ำมันมโหฬารมากเลยนะเจ้าแต่อย่างเขาถึงใจราคาแพงนะเจ้า น้ำมันในประเทศไทยเนี่ยมีนักเป็นอันดับที่สามสิบสามของโลก นะเจ้า จริงๆน้ำมันในประเทศเราเนี่ยมีนักขนาด เมื่อก่อนเคยเป็นของรัฐบาล แต่ตอนหลังๆนี่เปิ้ลเอาเข้าตลาดหุ้นเป็นเอกชนหมด เราเลยต้องจ่ายค่าน้ำมันค่าแก๊สและก็ไฟฟ้าแพงโดยตามลำดับนะเจ้า มันมีทางที่จะทำให้เราได้ใช้แก๊สน้ำมันเป็นของรัฐบาลเฮานะเจ้า เราอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายเนี่ยอยากให้ใช้แก๊สน้ำมันและกับไฟฟ้าถูก ไม่ช่วยกันร่วมลงรายชื่อนะเจ้า เรียกร้องเอาแก๊สและน้ำมันเนี่ยพลิกมาเป็นของคนไทย ถ้าเมื่อใดเป็นของรัฐร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราก็จะได้ผลพวงตรงนั้นนะเจ้า ตอนนี้ บริษัทที่เปิ้นผูกขาดเนี่ยเปิ้นบอกให้เรามีโอกาสได้เลือกเลยว่าต้องซื้อของเปิ้นอย่างเดียวแค่นั้นเองเพราะผูกขาดนะเจ้า แพงนะเจ้าน้ำมันก่อนทุกวันนี้น้ำมันแก๊สจะเป็นต้นทุนการผลิตทุกชนิดเลยนะเจ้า ถ้าเขาได้ในราคาถูกลงกว่านี้ประเดี๋ยวนี้เขาจ่ายเกือบสามสิบบาทต่อหนึ่งลิตร ที่จริงถ้าเศรษฐกิจของเขาจะดีขึ้นจะก็ด้วยการที่มาช่วยกันลงลายมือชื่อว่าเพื่อเอาน้ำมันแก๊ส หลายๆอย่างเนี้ยมาเป็นของรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า เมื่อได้เมื่อใดแล้วเขาก็จะได้ใช้ในราคาถูกร่วมกันร่างกฎหมาย เพื่อรัฐบาลก็ได้ช่วยเขา ทุกวันนี้เขาอู้อย่างไม่ได้สักอย่างเลยเปิ้ลตั้งมาสามสิบบาทเขาก็ต้องซื้อสามสิบบาท เพราะเขาบ่มีโอกาสที่จะได้เลือกคือบ่มีการแข่งขัน อย่างเนี้ยที่หลายคนนะที่เปิ้ลไปลงชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเปิ้ลหูเรื่องน้ำมันเขาเขาบอกว่าหรอกที่บ่มีใครมาลงเพราะยังบ่หูเรื่องน้ำมันในประเทศเฮานะเจ้า เขาอยากจะให้เป็นของรัฐร้อยเปอร์เซ็นต์และเปิ้ลจะได้เอามาใช้เป็นรัฐสวัสดิการให้ประชาชนของเฮานะเจ้า การมีส่วนร่วมภาคประชาชนที่สำคัญนะเจ้า จะทำให้ การร่างกฎหมายสำเร็จลุล่วงไปได้รัฐบาลก็จะได้ช่วยเฮาเมื่อใดที่น้ำมันแก๊สตกเป็นของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนนี้มันกำลังมีเรื่องด่วน ก็คือว่าเอ่อนี่ถือว่าเป็นน้ำมันและแก๊สที่มีมากมายมหาศาลในประเทศไทยเลยนะเจ้า ที่เราได้ใจอยู่กินทุกวันนี้เนี่ย แต่บังเอิญว่าบริษัทที่ได้สัมปทานไปเป็นนายทุนอาจจะได้ต่อรองเลยนะเจ้าค้าขายตัวนี้ยังขายถูกกว่ากันห้าบาทสิบบาทเขาเลือกได้ แต่น้ำมันแก๊สนี่เขาไม่มีทางเลือกเลยเพิ่นขายเอ่อกิโลประเดี๋ยวนี้ถังหนึ่งสี่ร้อยเขาก็บ่มีที่จะได้ให้การเป็นอยู่ของเขาดีขึ้นเนี่ยมาช่วยร่วมลงลายมือชื่อนะเจ้า เขาอยากจะได้น้ำมันแก๊สคืนมาเป็นของเขานะเจ้า เมื่อใดเนี่ยจะมีแข่งแล้วเนี่ยแหล่งต่อๆมาที่ครบกำหนดก็จะเริ่มพลิกมาเป็นของรัฐบาลไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นนะเจ้าคนไทยจะได้ใช้น้ำมันถูก แก๊สถูกนะเจ้าในราคาที่เป็นธรรมที่ขุดจากในประเทศไทย คง คนพลังประชาชนแค่นั้นจะต้องสามารถขับเคลื่อนไปได้ขอบคุณนะเจ้า มีมีคนเริ่มแล้วค่ะมีคนเริ่ม จะได้ทุกคนเข้าใจค่ะ อันป้าเข้าใจนะว่าที่ทุกคนบอกฮู้เนี่ยไม่ใช่ความผิดของใครเราเจ้า แต่เปิ้ลบอกเคยบอกความจริงเฮาแค่นั้นเองว่า น้ำมันที่เปิ้ลขายทุกวันเนี่ยถูกผูกขาดจากบริษัทนายทุนนะเจ้า ทีนี้เราอยากจะได้สิ่งที่เป็นสิทธิ์ของคนไทยคือสิทธิในทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเขาต้องได้ตรงนั้นนะเจ้าเขาก็ต้องออกมาร่วมแรงร่วมใจกันล่ารายชื่อเสนอขึ้นไปรัฐบาลว่าเขาต้องการสิ่งนี้สำหรับคนไทยประเทศไทยตะไดบรูไนเป็นมหาเศรษฐีทางน้ำมันนะเจ้า แล้วเปิ้ลใช้น้ำมันในการค้าขายเปิ้ลเนี่ยคือเป็นรัฐสวัสดิการแก่ประชาชนเปิ้ลน้ำมันเปิ้ลขายลิตรแค่เจ็ดบาทในประเทศเปิ้ลของเขาสามสิบบาทเจ้าถ้าเขามาช่วยตัวเองบ่มีใครช่วยเขานะเจ้าประชาชนเท่านั้นจะเป็นสามารถขับเคลื่อนประเทศเขาไปได้นะเจ้า นะเจ้าเจอเขามีหนังสือให้อ่านโดยนะเจ้ามีแจกนะเจ้า บอกว่ากันว่าบ่ฮู้เรื่องเพราะเขาถูกปิดปากไปทางนั้น บอกว่าหนังสือพิมพ์บอกว่าทีวีอะไรอย่างก็จ้างเด้อเปิ้นเอาเงินยัดทั้งหมดบอกบอกคือบอกความจริงก็คนไทยนะเจ้า แล้วเขาจะยอมเอ่อ เป็นอะไรอย่างที่เปิ้นจะจูงจมูกเขาไปได้ตลอดนะเขาไม่ยอมนะเจ้าเขาต้องพึ่งตัวเองนะเจ้าลุกออกมาด้วยเจ้ามาช่วยกัน สิทธิของคนไทยสามารถที่จะร่างกฎหมายภาคประชาชนเพื่อรัฐรับรองได้ โดยมีรายชื่ออย่างน้อยหนึ่งหมื่นชื่อขึ้นไปนะเจ้า ถ้าเรามาช่วยกันลูกหลานเราก็จะไม่ได้ใช้น้ำมันถูกนะคะ แต่ว่าคนที่อายุน้อยนี่ยังมีโอกาสอยู่อย่างป้าที่มานี่เจ็ดสิบแล้วคงมีโอกาสได้อาศัยตรงนั้น แต่ว่าแห่งเมื่อกี้ปีตั้งหน้านี่มีสองแหล่งที่สำคัญในอ่าวไทยจะหมดอายุลง แต่คนที่เปิ้ลได้เงินได้ผลประโยชน์จากการที่มีได้สัมปทานเมื่อก่อนเนี่ยนี่นะเจ้า สามสิบเก้าปีนี้บางคนตายไปแล้วแต่ตอนนี้ใจเลยเจ้า แต่ตอนนี้โอกาสที่เราจะได้คืนมาเนี่ยเมื่อกี่ปีนะเจ้ามาช่วยกันเจ้า มาเข้าใจมาถามได้นะเจ้าเขามีหนังสือให้อ่านค่ะ ใครที่เข้าใจพ่องก็ช่วยอธิบายให้เพื่อนๆฟังเถอะ เศรษฐกิจของเราเนี่ยแย่ก็เพราะว่าน้ำมันแก๊สแพงขึ้นทุกวันเราไม่สามารถที่จะต่อรองได้เลย เขามีเงินนักเขาก็ไปซื้อนัก แต่แก๊สและน้ำมันไฟฟ้าเขามามีโอกาสที่จะได้ต่อรองก็ไขเลยเจ้าเพราะเขาผูกขาดไปหมดเจ้า เมื่อก่อนเมื่อก่อนแก๊สราคาก็ได้ถังหนึ่งประมาณสองสามร้อยบาทนักสุดสามร้อยเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว แต่จำได้ก็ว่าเขาบอกจะขึ้นกิโลละห้าสิบตังค์ปีปีที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นไปแหมเป็นสี่ร้อยแล้วจะขึ้นเป็นห้าร้อยเพราะไอ้หยังจริงๆความจริงก็คือว่าแก๊สเนี่ยในประเทศไทยเรามีเยอะแยะสามารถที่จะให้เราใช้ได้อย่างมากมายเลยนะจ๊ะนะคะ คนไทยที่เป็นเจ้าของทรัพยากรธรรมชาติได้ใช้ในราคานำเข้า ซึ่งเกือบประเดี๋ยวนี้ซาวกว่าบาทนะต่อหนึ่งหนึ่งลิตรหนึ่งกิโล แล้วเปิ้ลจะขึ้นต่อไปหาว่าเปิ้ลเคยพูดกับว่าจะถึง ห้าร้อย บาทนะในอนาคตนี่นะบังเอิญว่ามีการปฏิวัติไปอย่างก่อน อ่ารัฐบาลคสชเปิ้ลก็ยุติบอกว่าฮือว่าฮือขึ้นราคาต่อละเขาก็เลยได้ใจอย่าง สี่ร้อย อยู่ว่าอันปีนี้เขาใจราคาถังละ ห้าร้อย แล้วนะเจ้า